ผักที่เรามาเก็บในป่าเรียนนะ อันนี้แถวบ้านเพื่อนเรียกอะไรครับมันคล้ายตำลึงแถวเขมรเขาเรียกตำลึงทอง มันกลิ่นฉุนๆหน่อยนะ ผมเก็บไปรวมๆกับผักหลายอย่าง นี่เป็นผักขมครับคือว่าทุกคนก็รู้ดี โอ้เดี๋ยวต้องตัดหญ้าแปลงเรียนนะครับฝนมาแล้วกันเชื้อราเนาะ มีต้นอ่อนๆเยอะ เล็กๆผมไม่กินครับ นี่ครับทุเรียนเหลือไว้ให้ดูต่างหน้าครับต้นนี้50 ลูกครับเหลือลูกเดียวครับเวรจริงๆชีวิตผม ลูกมันจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าน่าจะมีทุกภาคนะแต่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ ผมก็เรียกไปตามเขมรพาเรียกเนี่ยครับ นี่ผักริมรั้วครับแต่เราก็จะข้ามรั้วไปเก็บผักชาวบ้านครับนู่น นี่เยอะครับซื้อไม่ได้ต้องเก็บ นี่ก็เป็นวัตถุดิบนำเข้านะครับจากสวนชาวบ้าน ปลานี้ไม่ได้จากบ่อชาวบ้านฝนตกนะผมแอบไปตอนเจ้าของเขาไม่อยู่นะ ไปจับเอา ได้มาตัวหนึ่งครับต้องรีบครับเพราะหมามันเห่า นี่เป็นผักกระจ้อนครับ ไม่รู้ว่าเราเรียกอะไรขึ้นฉ่ายหรือเปล่านะ แต่บ้านผมเรียกผักกระจ้อนครับไปเก็บเอาสวนเขาตัดขายครับ กำลังออกดอกเลยนะครับสวยๆตัวนี้เป็นใบกรูดหอม นี่ครับที่ว่าตำลึงทองนะที่ให้ดูทีแรก นี่เป็นผักหมครับ นี่เป็นเพื่อนๆก็น่ารู้ดีนะผักเขาเรียกต้นชูรสในคณะเม็กซิกันอะไรนะ วันนี้เราก็จะรังสรรค์เมนูนึ่งปลาตัวเดียวนิดเดียวผักมาเป็นสวนนะครับ โอ้ ปลา3 ขีดผัก3 ไร่เวนี้ นี่ต้องใช้ซึ้งครับ เราประหยัด ไม่ต้องไปกลัวผักช้ำ ผักไม่มีช้ำ มีแต่หัวใจที่บอบช้ำอ๋อ แหม ได้อีก เดี๋ยวช่องไว้ ปลาที่หมักไว้แล้วใส่ลงไป ในช่องของเขานะครับดูครับ ปลาตัวนิดเดียว ออกมาเป็นสวนเวรจริงๆชีวิต นี่ยังไม่หมดครับ แหม ได้มานะคิดได้ไง ผักไม่มีช้ำมีแต่หัวใจที่บอบช้ำโอ้ แม่ดีจริงๆ เสร็จ ใช้เวลา3 วัน สุกบ่ล่ะ สุกได้เสาพอแห้งเลยเนาะ กินความเฮิมเลยนะครับ ผักบ่มีเลือดมียางเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่นี่กินเท่านี้ครับ อย่าไปเรื่องมาก สุกมากก็เป็นปอบ ปางเข้าไปมึงจัง ถ้าพี่ก็หาเด็ดเอาแถวนี้นี่ครับ เคลียร์เบิ่งมันหอนเนาะ อ๋อ สุกสุก ปลาขาว ตาขาวกินได้ครับ แต่ก้อยง่วงกินอยู่ ผักเพราะเลือกนี่แหละ มีคุณค่าทางอาหารนะครับ สุกมากไปก็ไม่ดี นี่เห็นไหม ตำลึงทอง มันเสร็จมันจะทองนี่ กล้ากินหรือเปล่า พร้อมเสิร์ฟครับ ก็เสิร์ฟเรียบร้อยครับ นี่ปลาดุกมันมากเหลืองไว้หุ้ยเลยครับ มีมัน พริกก้อนนี่ครับ ปลาร้ายังเป็นตอนอยู่ แค่นี้ง่ายๆครับ ใส่ปลาร้ากับพริกป่นพอ ส่วนนี้ก็เป็นผัก สีทองเลย ตำลึงทองเนาะ ใครไม่เคยกินอย่าเพิ่งตายครับ สูตรบำรุงผัว ก็จีบได้นะฮะ ทำกับข้าวเป็นครับ แม่ ติดอยู่อย่างเดียวไม่มีเงินครับ จนครับ นี่ครับ เชิญรับประทานได้ครับเพื่อนๆ สุกแล้วครับ เสาจนเสาแล้ว